พี่ตองเปิดประตูดิ ฮัลโหลครับฮัลโหลแม่ พี่ตองมันเป็นวันนี้เป็นไรไม่รู้แม่งเอาของผมมากองไว้หน้าบ้านอ่ะไม่ให้เข้าบ้านด้วย แล้วถ้าเพื่อนบ้านรู้ว่าผมถูกไล่อ่ะ ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
อีกแล้วเหรอ นางตองมันเอาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่จะรีบกลับไปนะแกใจเย็นๆก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่กลับไปแม่จะไปจัดการมันเอง
เขากล้าดียังไงไม่ให้ผมเข้าบ้านไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ดีนะที่มีแม่รีบมาเถอะครับ
โอเคลูกแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่จะรีบไป
พี่ตอง เปิดประตูเถอะพี่ ไม่งั้นรอแม่กลับมาพี่ได้เจอดีแน่
ฉันไม่เปิด ไม่ว่าแกจะไปตามแม่แกกลับมาเนี่ยยังไงฉันก็ไม่เปิดมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ แล้วอีกอย่างเนี่ย บ้านมันก็เป็นบ้านฉัน ถ้าแกยังรู้จักที่ต่ำที่สูงรู้จักมารยาทอยู่บ้างเนี่ยแกก็ควรจะรีบเก็บข้าวของจากบ้านฉันไปซะ
พี่อะคือคนนอกแล้วโยนของผมไว้ซะเละเลยแล้วมีแต่ของแบรนด์เนม แล้วถ้ามันเสียหายขึ้นมานะพี่เงินเดือนกระจอกกระจอกของพี่อะไม่มีทางชดใช้ได้หรอก
แล้วไอ้ของพวกนั้นเงินใครเป็นคนซื้อ แกลองคิดดูให้ดีนะ ตั้งแต่แกเรียนจบ ออกจากมหาวิทยาลัยมาแกก็มาอาศัยอยู่บ้านฉันสองสามปีแล้ว วันๆก็เอาแต่ของเงินพี่ชายแกฉันไม่ทวงเงินคืนเนี่ยมันก็นับว่าดีแค่ไหนล่ะแกยังจะกล้ามาเรียกร้องค่าเสียหายอะไรอีกเหรอ
ผมอะก็ใช้เงินพี่ชาย ไม่ได้ใช้เงินคนนอกอย่างพี่นี่ พี่ชายเขารักผมตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วมันผิดตรงไหน
เมื่อก่อนเนี่ย ฉันไม่ยุ่งไม่พูดก็จริงนะแต่ว่าตอนเนี้ย พี่แกก็เป็นสามีฉันเราคือครอบครัวเดียวกันเงินทุกบาทเนี่ยมันก็คือเงินของครอบครัวเรา แล้วอีกอย่างบ้านเนี่ยมันก็เป็นบ้านของฉันเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยฉันไม่อยากให้แกอยู่ที่นี่แล้ว
พี่กับแม่ผมไม่มีวันยอมหรอกหยุดเพ้อฝันได้แล้วผมอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้เดือดร้อนใครอ่ะ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย
ไม่เดือดร้อนเหรอ แกอ่ะมันเป็นปลิงที่คอยเกาะแม่แกเกาะพี่แกมาตลอดแบบนี้ไม่เดือดร้อนยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ แกไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ตอนนี้แกอายุไม่ใช่น้อยๆแล้วแต่แกยังจะทำตัวเป็นลูกคุณหนูให้คนอื่นมาคอยนั่งรับใช้แก บ้านฉันเนี่ยไม่ใช่สถานสงเคราะห์นะ
พูดแรงไปเปล่าพี่ผมก็มาอยู่แค่ชั่วคราวเอง และอีกอย่างนะพี่จะให้แขกมาทำงานบ้านได้ยังไงห้องพี่ก็รก เดี๋ยวผมมันจะฟ้องพี่ชายเอง ให้รู้ว่าพี่เป็นผู้หญิงแบบไหนรีบหย่าไปซะหาคนใหม่ดีกว่า
และที่บ้านมันรกเนี่ยใครทำรกล่ะ ก็แกไม่ใช่เหรอที่ไม่เคยเก็บไม่เคยทำอะไรเลย กางเกงในแกถอดทิ้งเนี่ยแกก็โยนทิ้งในห้องน้ำเคยเอาไปซักทำความสะอาดเองบ้างไหมเพื่อนเนี่ยก็พามาบ้านมากินเที่ยวอยู่ในบ้าน ทำบ้านฉันเละเทะไปหมด แล้วใครเป็นคนทำแกไม่เคยทำเลยฉันเป็นคนทำทุกครั้งอย่างกับเป็นแม่บ้านเป็นคนรับใช้ให้แก เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ไปนะ แกเก็บข้าวของจากบ้านฉันเลยเพราะว่าฉันจะไม่ดูแลแกไม่รับใช้แกแบบนี้อีกต่อไปแล้ว
บ้านผมอะต่างจังหวัดตระกูลใหญ่ พี่ชายผมก็เรียนมอดังมีคนอะอยากมาแต่งกับพี่ผมมาเป็นแถวโชคดีแล้วที่พี่ชายผมมาเลือกพี่งานบ้านอะมันก็หน้าที่พี่ จะมาบ่นทำไม เปิดประตูเหอะถ้าเสียงดังถึงเพื่อนบ้านเนี่ยน่าอายเขาเปล่าๆนะ
น่าอายเหรอ คนที่กูต้องอายเนี่ยคือแกมากกว่ามั้ง ฉันแค่ไล่แกออกแค่เนี้ยมันยังเบาๆนะ ฉันถือว่าฉันยังเห็นแกหน้าพี่แกอยู่ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจจับแกไปละ
ผมก็อยู่แบบนี้มาตลอดผมก็ไม่เห็นพี่ผมว่าอะไรนะทำไมวันนี้ถึงโกรธนักพี่เข้าสู่วัยทองแล้วหรือเปล่าถ้าป่วยก็ไปหาหมอนะอย่ามาลงที่ผม
แกไม่รู้ตัวเหรอฮะว่าวันนี้แกทำอะไรอะเอ็ม
อะไร วันนี้ผมออกไปช็อปตั้งแต่เช้าของก็อยู่เต็มมือเลยเนี่ยผมจะไปทำอะไรได้
แล้วรอยบนตัวลูกฉันน่ะ มันคือรอยอะไรมันมาจากไหน
เอ้ยหลานบาดเจ็บเหรอ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่อย่าใส่ร้ายผม
แกยังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอฮะ ถ้าแกไม่ได้ทำแล้วใครเป็นคนทำ ฉันรู้นะว่าแกทำแกทำร้ายลูกฉันแกกลัวความผิดแกก็เลยหนีออกไปอยู่ข้างนอกทั้งวันใช่ไหมแกคิดว่าฉันรู้ไม่ทันเหรอ
เรื่องแบบนี้อย่าพูดเล่นนะผมมันไม่รู้จริงๆถ้ารู้ว่าหลานเจ็บอะผมมารีบกลับมาแล้วผมไม่ไปเดินเล่นหรอก
เอ็มลูก เอ็ม นี่นางตองแกกล้าไล่น้องผัวแกออกมาจากบ้านเหรอแกรีบเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะแล้วก็มาขอโทษด้วยไม่อย่างนั้นแกเจอดีแน่
ตองไม่เปิดค่ะ แล้วต่อให้ฟ้าจะถล่มนะยังไงตองก็ไม่เปิดอยู่ดี ลูกชายแม่ทำร้ายลูกสาวตองนะแม่จะร่วมมือกันปิดบังอยู่แบบนี้อีกเหรอ
นี่นางตองแกพูดแกต้องมีหลักฐานนะเด็กมันอาจจะล้มเองก็ได้ปกติก็ซุ่มซ่ามอยู่แล้วแถมยังเป็นลูกผู้หญิงอีก <laughs> ลูกผู้หญิงมันมีดีอะไรแต่งงานไปมันก็ออกไปอยู่ข้างนอก
แม่คะ ตั้งแต่ตองคลอดลูกมาแม่ก็ไม่เคยอุ้มหลานเลยสักครั้ง แม่ก็เอาแต่สนใจเอ็มเป็นห่วงเอ็มตลอดไม่เคยคิดสนใจคนอื่นแล้วตองจะบอกแม่ให้ด้วยนะคะ ว่าตองติดกล้องวงจรปิดในบ้านไว้หมดแล้วแล้วตองก็เห็นเองกับตาว่าเอ็มทำร้ายลูกตองยังไง แล้วยังจะขู่หลานอีกว่าไม่ให้มาบอกตองเรื่องเนี้ย
ผมยอมรับว่าผมอะถีบไปแค่ครั้งเดียว ผมก็แค่สอนเด็กอะเด็กอะไรมันจะนั่งดูแต่ทีวีต้องเข้มงวดดิเด็กมันถึงจะเป็นคนดีอะพี่อะต้องขอบคุณผม
ขอบคุณเหรอ ลูกฉันร้องไห้ไม่หยุดอ่ะ ฉันไม่เอาเรื่องแกตอนเนี้ยมันก็ดีแค่ไหนแล้วถือว่าฉันยอมแกมากแล้วนะไม่งั้นนะฉันแจ้งตำรวจจับแกไปแล้วเอ็ม
แหมก็แค่ตีเด็กแค่สองทีแกจะโวยวายอะไรนักหนาเนี่ยฉันโทรบอกลูกชายฉันแล้วนะจะมาให้จัดการหย่ากับแกฉันจะหาผู้หญิงใหม่ที่คลอดลูกชายให้เขาได้ด้วยแล้วก็จะไล่แกออกจากบ้านไปเลย
ไม่มีทางหรอกนะคะ แล้วตองจะบอกให้ว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นสินสอดจากพ่อแม่ตอง ถึงแม้ว่าเราหย่ากันไปเนี่ย สุดท้ายแล้วคนที่ต้องออกจากบ้านก็คือพวกแม่ค่ะไม่ใช่ตอง
แม่ครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมีอะไรอะครับเห็นโทรตามผมตั้งหลายรอบอะ
ก็เมียแกสิมันเลวมันจะไล่แม่กับน้องชายแกออกจากบ้านแกต้องรีบจัดการเมียแกให้ฉันนะ
ผมว่าตองเนี่ย ไม่ใช่คนไม่มีเหตุผลนะครับ ที่ตองทำไปเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอน แม่กับเอ็มทำอะไรใช่ไหมครับ
ก็เมียแกมันหาเรื่องแต่เอ็มมันแค่สอนเด็กเองแต่เมียแกมันหาว่าเอ็มรังแกเด็ก
ตอง มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ที่ฉันรับไม่ได้เนี่ย ก็คือน้องชายคุณทำร้ายลูกเรา จนตัวลูกเรามีรอยเต็มตัวไปหมด นี่ค่ะ คุณดูนี่สิคะนี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิด ฉันพาลูกไปหาหมอมาแล้วดีนะคะที่หมอบอกว่าลูกไม่เป็นอะไรมากไม่งั้นฉันต้องบ้าตายแน่เลยอะ แล้วคุณดูแม่คุณสิคะ แม่คุณเขาบอกว่าเขาจะให้คุณหย่ากับตอง แล้วเขาก็จะหาผู้หญิงดีๆผู้หญิงที่สามารถคลอดลูกชายให้คุณได้แล้วก็จะไล่ตองจากบ้านคุณคิดดูสิคะว่าคนแบบนี้มันเหมาะกับการเป็นแม่คนไหม
ตอง คุณไม่ต้องห่วงนะ หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมจะไม่ให้ใครรังแกคุณอีก แม่กับเอ็มเนี่ย รีบเก็บของไปเลยนะครับเพราะว่าบ้านหลังเนี้ย มันไม่ใหญ่พอที่จะให้แม่กับเอ็มอยู่แล้วครับ
อะไรนะทีมนี่แกโดนเมียแกล้างสมองไปแล้วเหรอหืมแกมันไอ้ลูกทรพีนี่นางตองแกเป็นตัวการใช่ไหม
พี่ พี่ยังจะห้ามแม่อยู่อีกเหรอ พี่รักผมไหม
รักเหรอ วันๆแกอยู่บ้านเนี่ยแกไม่ทำอะไรเลย แกเอาแต่สั่งพี่สะใภ้แกเนี่ยทำนู่นทำนี่ บ้านหลังเนี้ย ไม่เหมาะให้พวกคุณสองคนอยู่แล้ว รีบออกไปซะ
ไม่นะทีม แม่กับน้องชายแกรักแกมากนะทีมแกเลิกกับเมียแกไปเถอะเดี๋ยวแม่จะหาผู้หญิงดีๆให้แกใหม่นะ
ไม่ครับ ลูกของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาว มันก็เหมือนกันครับแม่ เพราะลูกคือหัวใจของผม ผมไม่มีวันทิ้งลูกแล้วก็ทิ้งตองแน่นอนครับ แล้วตองเนี่ย เขาทำเพื่อบ้านนี้มาตั้งมากมาย ผมรักและเคารพตองมากครับแม่เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่ไม่ต้องมาพูดเรื่องหาผู้หญิงใหม่หรอกครับ
อะไรนะทีมแกจะไม่เอาแม่แล้วอย่างนั้นเหรอโอ้ยฉันทำเวรทำกรรมอะไรไว้เนี่ยโอ้ยฉันจะบ้าตาย
พอได้แล้วครับแม่ ถ้าแม่ยังเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย ผมมาตัดขาดกับแม่ครับ ทุกคนครับ ครอบครัวจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ย ต้องมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจกัน ถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างตลอดรอดฝั่ง ทุกคนเห็นด้วยกับผมไหมครับ ยังไงคอมเมนต์มานะครับ
ไปเอ็มลูกในเมื่อมันไม่ให้เราอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปอยู่กับมันไปลูก
ครับแม่
บางครั้งความจริงก็โหดร้าย จนทำให้รู้ว่าคนที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกัน อาจจะเป็นคนที่แปลกหน้าที่โหดร้ายที่สุด